โอ้ยต้นต้นตัวยังใหญ่หรือวะตรงนู้นตรงนู้น ตรงเงาตรงเงา ปลาดุกตัวเบลอเลย ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปลาหมอหรือว่าอะไรวะ กลางติดคอ อร่อยอร่อย ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่ของพีเตอร์แล้วนะครับที่จะมาทำการตกปลากันวันนี้นะครับ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือเบ็ดไม้นั่นเองไม้ไผ่นี่นะครับพีเตอร์จัดมาแล้วสั่งทำมาพิเศษนะครับเป็นไม้ไผ่ของแท้ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะตกกันตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีปลาดุกตัวใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็บริเวณนี้มันเป็นที่ร่มนะครับเพราะตอนนี้ห้าโมงเช้านะครับก็อากาศอย่างที่รู้กันร้อนนิดนึงแต่เราทำเพื่อผู้ชมนะครับวันนี้เราจะทำเมนูเด็ดให้ได้นะครับคอยติดตามต้องให้พี่เติ้ลจัดการก่อนนะครับเพราะว่าพี่เติ้ลรู้ที่นะครับ
เอาจริงก็ไม่เคยตกอ่ะ
อ้าวไม่เคยตกเหร
เคยไม่เคยหญ้าตก
อยาเขาตกได้อะ
หญ้าตกบ่อย
อ๋อยาอาจจะรู้ว่าตรงไหนมีเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปลามันเห็นเรายืนหรือเปล่าเนี่ยคือตอนนี้มองเห็นเหยื่อเลยนะถ้าปลากินนี่เราก็เห็นอ่ะ ต่อแล้วต่อแล้ว นี่ทุกคนต่อแล้วต่อแล้ว ไอ้ดุกตัวเดียวพอเนาะตัวใหญ่นะ
อืม โอ้ตัวมันใหญ่ไม่มีตัวเล็กเลย
มันไม่ออกมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้ผู้เชี่ยวชาญตกก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่นุคุงจะตกทีหลังนะครับถ้าพี่เติ้ลได้ก็คือ ไม่ต้องตกแล้ว ดึงไปแล้วเนี่ย นี่ตัวใหญ่เลยต้น นี่นี่เห็นเลย ปลาหมอยักษ์ ลองใช้เฮ้ยจะกินแล้วจะกินแล้ว เอาแล้ว อ้าว เมื่อกี้นะครับมีปลาหมอตัวใหญ่นะครับก็มาวนๆอยู่ที่เหยื่อของเรานะฮะ แต่เขาน่าจะเห็นนะครับว่ามีคนยืนอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ยต้นต้นตัวยังใหญ่หรือวะตรงนู้นตรงนู้น ตรงเงาตรงเงา ปลาดุกตัวเบลอเลยล่มๆเลย ตัวยังใหญ่เลยตรงนั้นเลยแถวนั้นเออแถวแถวแถวนั้นแหละ ถ้าเดือนน่าจะได้นะเพราะว่ามันดิ้น เฮ้ยเปลี่ยนเหยื่อไหม เดี๋ยวเราจะลองหยอดเข้าไปในพุ่มนะครับ
เห็นตัวใช่ไหมแต่มันไม่
เห็นตัวเลยตัวยังใหญ่เลยคือเห็นปลาดุกเลยอ่ะ เฮ้ยมันกัดเข้าไปแล้วอ่ะเติ้ล
ไปเลย
ได้นะครับเฮ้ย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 ปลาหมอก็ได้มั้ง
ได้ปลาหมอเล็ก
ได้ปลาหมอได้เฮ้ย
เออกูตกไม่เคยได้เอาจริงๆนะ
เฮ้ยปลาหมอหลายๆตัวก็ต้มยำอร่อยนะ
เท่ดีว่ามาแป๊บเดียวได้แต่คนอื่นมาไม่เคยได้เนี่ย
นี่ครับ พี่เติ้ลนะครับตกต้องนานไม่ได้นะครับพี่นุคุงเนี่ยหย่อนไปปุ๊บได้ คือเห็นเลยอะว่าปากมันอมอะ <laughs> น้ำมันใสอะตอนนี้เรารู้แล้วว่าปลามันจะอยู่ข้างในพุ่มปลาดุกอะมันเข้าไปมันยังไม่ออกมาเลยนะ
บ้านมันอยู่ในนั้นปะ ไรวี่แววมากเลยตรงนั้น
ตัวเดียวพอกินไหม
ตัวเดียวพอกินไหม
สดน้ำไม่เยอะ
ตอนนี้นะครับเราก็ใช้ไม้ปักเบ็ดมาสักพักแล้วนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะแล้วปลาก็ไม่ค่อยออกมากินอาหารนะครับแต่พี่เติ้ลบอกว่าถ้าเราเอาหัวอาหารหว่านเนี่ยปลาดุกจะออกมานะครับพี่นุคุงเลยปรึกษากับพี่เติ้ลคิดว่าจะลองเอาเหยื่อหว่านนะครับทุกคนแล้วก็เอาสวิงลองช้อนดูนะครับเผื่อจะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบเร่งให้ได้ปลาก่อนที่จะเที่ยงนะครับเพราะตอนเที่ยงน่าจะหิวนะทุกคน นี่นะฮะพี่เติ้ลก็หว่านอาหารไปแล้วนะครับจะออกมาไหม หรือว่าปลารู้ ปลาน่าจะได้ยินเราคุยกันแล้วก็ไม่ยอมออกมาข้างนอกนะ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็รอปลาเป็นชั่วโมงแล้วนะทุกคนปลาน่าจะรู้นะครับเพราะว่าปกติพี่เติ้ลหว่านอาหารจะออกมากินนะครับแต่วันนี้ไม่มีออกมากินเลยนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูปลาในบ่อของพี่เติ้ลดีกว่า ตอนนี้นะครับพี่เติ้ลมาตักปลาในบ่อของตัวเองนะครับแต่ไม่สามารถตักได้น้ำขุ่นหมดแล้ว เดี๋ยวลองตักมั่งเนี่ยทำไมตักไม่ได้เนี่ยเห็นเลยเนี่ยเหยียบแล้วเนี่ย
ยาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยได้ว่ะ ตัวนี้แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เนี่ย เรากินได้ปะเนี่ยไม่ได้มั้ง เอาตัวใหญ่ดีกว่า นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ไปเลยเลยเลย
ไม่ง่ายดิ
ใช่ป่ะ ตัวแค่นี้ได้ไหมไหน เนี่ย
ไม่รู้ กูบอกเลยนะถ้าหลุดออกมานี่เสร็จเสร็จแมว
อุ้ยนี่นี่
เออเนี่ยเออไม่ได้ตัวอย่างนี้ด้วย
ไหลเดี๋ยวลงเอาอันนั้นออกมาใส่ดิ เออ
กูเล็งไว้นานแล้วเนี่ยตัวเนี้ย แต่กูไม่มีปัญญาเอามา
แต่ไม่ได้ โอ้ยิ่งเข้าใกล้มันยิ่งยาก
นี่ไงตัว
ใหญ่นะ ใหญ่แล้ว
ยังไงอยู่ได้อยู่ได้
เอา
หน่อยเห็นจัดนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
โอ้ตัวนี้เนี่ยง่ายตัวเล็ก
นั่น มันไม่เอามันไม่เอาต้น
เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้
โอ้ยเหยียบ ใช่อยู่ เอาละตอนนี้เราก็ได้ปลาเป็นที่พอใจละโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนทำอาหารเลยดีกว่า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปลาหมอหรือว่าอะไรวะ
เฮ้ย
ตัวยังใหญ่เลยโอ้โห
ใคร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 
ที่ปลาหมอทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห คิดว่าเป็นปลาดุกนะเนี่ยตอนแรกอะ
อืม ตะกี้มันดิ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ดิ้นแล้วมันเอาเข้าไปในป่าเลยอะเฮ้ยทุกคนปลาหมอพันธุ์อะไรวะเนี่ย
มินิ ปลาหมออะ
โคตรใหญ่อะ ดิ
ต้องไปทำเพิ่มแล้วล่ะ
ตอนแรกเราทิ้งไว้เนาะ
เออ
ทิ้งไว้แล้วมันดูโหติดเฉยเลยโอเคเดี๋ยวเราไปรวมกันที่เราทำไว้ดีกว่าปะ
หน้าขา
ตอนนี้ฮะทุกคนเราก็ก่อไฟแล้วนะครับแต่เตาเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับรูปร่างแบบนี้นะครับ เขาเรียกเตาอะไรเติ้ลอันนี้ทำเองเนาะ
ไม่ได้ทำเองครับซื้อมา
ใช่ไหม ซื้อมาอ๋อพี่มีขายด้วยเหรออย่างเงี้ย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเองอ่าเรามาดูกันเครื่องปรุงที่เราเก็บมานะครับนี่มะนาวมะกรูดนะครับอันนี้โหระพานะพริกนี้เก็บมาสดๆเลยนะครับเป็นพริกขี้หนูหอม หอมมีแค่อันเนี้ย
เนี่ยเดียว หมด
อ่าเราลองมาดูอันนี้ปลาที่เราจับมาได้ตกเบ็ดได้ตัวหนึ่งเออเมื่อกี้เราวางเบ็ดไว้แล้วก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งย่างไหม
ย่างอะไร
เออย่างดีกว่าโอ้นี่ครับไปคลุกขี้ดินมานะครับเราจะใช้การหมักนะครับแบบโบราณนะครับใช้ใบไผ่แล้วก็ขี้ฝุ่นหมักไว้ก่อน
เฮ้ยหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้
คิดว่าโตแบบภัตตาคาร <laughs> ลองทำดูนะเดี๋ยวเรามาหั่นข่าก่อนข่าจะสีแดงเลยนะ
อืม
ข่าอ่อนเนาะ
ขาอ่อนโต๊ะมันจะได้
ข่านี่
texture ของความมีสปริง
ท้ายนี้ก็ไร่ของพีเตอร์นะครับปลูกเอง
ตะไคร้มะนาวพริกอยู่นี่หมดมีทุกอย่างครับ
จบ
ยกเว้นเงินครับ
สูตรเราอ่ะจะทุบก่อนทุบให้เขาเรียกเละๆมันจะแซ่บ แต่ละคนเขาก็ทำไม่เหมือนกันนะต้มยำปลาแต่ของเรานี่เน้นแบบบ้านๆทำง่ายไม่ต้องแบบพิถีพิถันมากนะครับดูที่รสชาติดีกว่า หอม เนี่ยใส่ปุ๊บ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 เห็นไหมพริกเนี่ยเดี๋ยวเราจะตำใส่ทีหลังดีกว่า โหดูเครื่องเครื่องเน้นเยอะเน้นเยอะอันนี้ทำไมไม่ขาดวะ ใบมะกรูดเราจะไม่หั่นนะทุกคนเราจะใช้ฉีกเอานะครับ เขาบอกว่าฉีกมันจะได้อรรถรสของอาหารมากกว่าเพราะหั่นมันจะแบบมันจะตัดอะตัดส่วนที่มีกลิ่นหอมๆออกไป
อืม อืม
ถ้าเราดีเนี่ยมันจะแบบใยมันอะไอตัวเส้นหอมๆมันอะมันจะยั้งอยู่มันจะไม่ขาด
อืม
เหมือนเส้นสองสลึงอะ เดี๋ยวเรามาร้อนอีกทีตอนที่น้ำเดือดดีกว่า
ครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าน้ำเนี่ยน่าจะเดือดพอแล้วเพราะปุดๆแล้วแล้วก็เครื่องปรุงของเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะฮะใส่เลย โอ้โหน่ากินแล้วอะทุกคน
โอ้โห กูยังเห็นเป็นเมือกอยู่เลย
ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวช่วงที่รอเดี๋ยวเรามาตำพริกก่อนอันนี้ยังไม่ค่อยเผ็ดเลยนะเพราะไม่รู้ว่าพริกบ้านพี่เติ้ลเนี่ยมันพันอะไร
เผ็ดอยู่ดู
ลองชิมไหม
ลอง
อืมเผ็ดใช้ได้ น่าจะพอแล้วนะเพราะว่าพริกเนี่ยมันเริ่มละเอียดแล้วถ้าละเอียดเยอะเกินมันจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ เราจะใส่เกลือ
นี่อะไร โอ้โห เกลือเยอะจังวะ
แค่นี้แหละมันไม่เยอะหรอก
ดันฟืนกันดันฟืน
นี่ฮะแล้วก็ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวหน่อยนึง
อยู่ตรงนั้นเนี่ย
โอ้ยกูด
จริงปะเนี่ย ทำไมหน้ามึงเจือนเจือน
เฮ้ยได้ได้ได้มันไม่ได้เค็มมาก น้ำปลา เสียวมากเลยโต๊ะ โยกไปโยกมา อืม อืม เอาแบบว่าแซ่บๆกว่าร้านอ่ะที่พี่เติ้ลเคยไปกินที่คาราโอเกะเนาะ นี่พริกที่เราหั่นไว้
โอ้ เอ้ยไม่ค่อยเผ็ดนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออจริงๆอ่ะมันต้องใส่เยอะกว่านี้ก็บอกแล้ว
กูบอกพอแล้วอ่ะ
ถ้าพริกมันหมดแล้ว
ว้า เปรี้ยว
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวจิ๊ด
พี่เติ้ลก็ลองชิมแล้วนะครับลองชิมปลาที่ปลาปลาคือพี่เติ้ลไปเอาพริกแห้งพริกแห้งมาใส่จริงๆแล้วถ้ามีพริกเผาเนาะคั่วๆเนาะหอมๆอร่อยแซ่บต้มยำปลามันต้องอย่างนี้กินบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนาชิวๆยิ่งแบบว่าทำงานเหนื่อยๆแล้วก็มากินนี่โอ้โห
อืมอืม มี กินน้ำจอกไว้เอ้ยแก๊กไว้นะ
แล้วพัดลมไม่ต้องเปิดนะทุกคนดูดิโหดูลมแรงมาก มีหมาหมามองพี่เติ้ลนะครับอยากกินนะเนี่ยใกล้สู่แล้วปลา ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนเราใช้งบศูนย์บาทเลยนะอันนี้คือไม่ได้ออกไปซื้ออะไรเลยนะทุกคนพวกเครื่องปรุงเนี่ยหาในสวนหมดเลยเนาะ
อืม ครับ
ทั้งปลาทั้งพริกข่าตะไคร้ใบโหระพามะนาวคือที่นี่จบเลยเว้นแต่เครื่องปรุงก็อาจจะมีเกลือที่เราเอามาจากครัวนะครับเกลือน้ำปลาอะไรเงี้ยแต่ปกติเราก็มีอยู่แล้วในบ้าน
ครับ
เรามาชิมก่อนเมื่อกี้ใส่พริกกับมะนาวเพิ่มไปไง เปรี้ยวปาก ถ้าได้กินกับแก๊กฮวยนะสุดยอดเดี๋ยวลองมาชิมปลาก่อน เอาตัวเล็กๆเพื่อแบบเรากินก้างได้ไงก้างติดคอก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นปลานิลเนาะ ปลา
มีปลานิลมีปลาหมอตัวเดียว
ปลานิลอันนี้เป็นปลานิลที่เราจับในบ่อของพี่เติ้ล ก้างติดคอ อร่อยอร่อย แล้วแบบเนื้อมัน
ยุ่ยแล้ว
ยุ่ยเลยอ่ะคือเราอาจจะไว้นานนิดนึง อืมขอขอซดน้ำหน่อย ไม่มากินมาก มองนานแล้วเอ้ยเหมือนมันมีไข่เนาะ
ไข่ปลาหมอไข่
ท้องติ่งเลยอ่ะ พี่เติ้ลบอกมันมีตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่
แต่อยู่ในคลองใหญ่เนาะ
ใช่ครับ โอ้
โอ้ไข่ดูดูดู เหลืองเลยอ่ะ อือโอ้ถ้าตัวนี้ออกลูกนี่ก็คือแบบเป็นหมื่นๆตัวเลยนะทุกคน
ดูดิ
อืม อือถ้าเรามาต้มยำเนาะเหมือนต้มยำไข่ปลาเลยเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม มัน
มันมากลองตักมา มันเหมือนกับไข่ปลาแซลมอนเหมือนกันนะ
ฝืนทางเดียวพอ
เอาใส่พริกใส่พริกหน่อย โคตรมันเลยว่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะได้ทำเมนูเด็ดๆให้กับพี่เติ้ลนะครับในวันนี้แต่บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับที่นี่ที่บ้านพี่เติ้ลเนี่ยเพราะว่าบรรยากาศดีมันน่าจะแบบถ่ายคลิปอะไรได้เยอะนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่เติ้ลสายหมีนะครับแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ แมว